ข้อมูลพื้นฐานเราอยู่กันกี่ครัวเรือนครับเนี่ยอยู่กันมานานหรือยัง
ห้าสิบครัวเรือนอยู่ประมาณสามสิบปีแล้ว
ห้าสิบครัวเรือนคนประมาณร้อยกว่าคนนะ
ครับ
ใช่ไหมร้อยกว่าคน
สองสองร้อยกว่าคน
แล้วได้คุยกันไหมว่ายินดีที่จะรื้อเพราะว่าดูท่าเนี่ยดูท่าตามแบบก็คือสตงกับปปชเขาจะขอด้านหน้าใช่ไหม
เขาอยู่ติดถนนใช่
ครับ
แล้วเราจะขอด้านหลังด้านหลังเรามีทางเข้าไหม
อยู่ด้านหลังโซนด้านหลังหกไร่หกไร่
มีครับ
มีมีอีกด้านหนึ่ง
แต่ไม่ใช่ทางนี้นะอีกด้านหนึ่งเลยครับ
อีกด้านหนึ่งถนนอีกด้านหนึ่งใช่
อีกด้านหนึ่งครับ
ใช่ใช่ครับ
ไหมฮะ เราจะขอใช้กี่ไร่
ทั้งหมดหกไร่ครับ
แล้วทั้งหมดนี่กี่ไร่แปลงเนี้ย
ตรงนี้ก็ประมาณทั้งหมด
ทราบไหม
เดี๋ยวนะดู
มันมัน
หกหกไร่นี่คือไม่รวมข้างหน้านี้
ดู
ทั้งหมดนี้
ไม่รวมข้างหน้านี่รวม
นะใช่ไหม หรือข้างหลังเลย
ทั้งหมดนี้ประมาณเก้าเก้าไร่
แล้วประมาณน่าจะ ประมาณเก้าไร่ก็สิบกว่าไร่ใช่ไหม
ประมาณเก้าไร่
ครับ เมื่อสมัยนายกกิติศักดิ์ครับ
ครับ
แกก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่
ครับ
ก็มีผอ.กฤษดาเทศบาล
ครับ
แกก็ประสานงานต่อประสานกับ ผู้เดือดร้อนทุกคนอยู่ตลอด เสร็จแล้วก็พอดี การเมืองมันเปลี่ยน
ครับ
แต่ก่อนการเมืองไปเปลี่ยนวันนั้นก็ มีการประชุมทุกหน่วยงาน
ครับ
นายกก็ถามทางปลัดว่า ถ้าเทศบาลเช่าที่ราชพัสดุ ที่ธนารักษ์
อือฮึครับ
มีอะไรมีปัญหาไหมใช่ไหม
ครับ
ทางปลัดบอกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
พอเสร็จแล้ว พอเลือกตั้งเสร็จ ทีนี้ พอตายแกจะดำเนินงานต่อ
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดที่มีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
ว่ามันทำไมที่นู่นเช่าได้ที่นี่เช่าไม่ได้
ครับ
แกก็ขอเวลาพวกผมสองเดือน ว่าจะหาจะ เอาตรงนี้หาข้อมูลตรงนี้
ครับ
และเช่าให้ได้ และตรงนี้ทางพช จะขอเช่าพื้นที่ มันเลยวันที่สาม สามสิบมิถุนาที่แล้ว
ครับ
ว่าให้ชาวบ้านรื้อออกไป แต่พอดีทางพชกุลเอกนัทเขาไปประชุมที่จังหวัด
ครับ
ครับเขาขอเลื่อนเป็น ให้ชาวบ้านอยู่ถึงสิ้นปี
อืม เหมือนตอนนี้เหมือนทารักยินดีให้เราเช่าใช่ไหมถ้าฟังดูนะ
เขาให้เทศบาลเช่าแล้วให้อ่าอ่า
ไม่ไม่เขาว่าเหมือนยินดีว่าให้เราอยู่ไม่
ครับ
ครับครับ
ขัดข้อง
ครับ
ครับ
แต่เนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่สีน้ำเงิน
ครับ
สีน้ำเงิน
คือการก่อสร้างก็ต้องเป็นหน่วยราชการก่อสร้างเท่านั้นใช่ไหมอย่างนั้นก็ต้องให้เทศบาลเป็นคนเช่า
ครับ
ครับ
แล้วเราไปเช่าต่อจากเทศบาลการดำเนินการต้องดำเนินการภายในในนามหน่วยราชการว่างั้นเถอะประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ
งั้นเรามีเวลาอีกประมาณห้าเดือนที่ต้องโยกย้ายออก
อืม
ถูกไหม
ครับ
เออห้าเดือน แต่ได้คุยในห้าสิบครัวเรือนพร้อมใจกันหมดนะว่าแต่ขออยู่บริเวณข้างหลังใช่ไหม
ครับ
อืม
เทศบาลก็จะปรับที่ให้ข้างหลัง
เออที่ที่ต้นอะไรนะ
ปรับที่ ครับ
ต้น ต้นปาล์มใช่ไหม
ด้านในเลยด้านในเลย
ด้านในใช่ไหม
ครับ
อืมอืม งั้นสิ่งที่พอชต้องกลับไปทำที่ผมนำเรียนคือหนึ่งก็อาจจะขอดู ขอดูแผนการก่อสร้างคุยเมื่อก่อนมันเป็นลักษณะเหมือนชาวบ้านคุยกับ คุยกับปปชสตงเราจะขออนุญาตคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเพื่อจะดูแผนการก่อสร้าง เดี๋ยวก็คดีเดียวกันเข้าใจว่าสำนักงานภาคก็คงคุยกับเทศบาลอยู่นะครับส่วนที่สามก็เดี๋ยวผมจะคุยกับทางรัฐโดยตรงว่ามันยังไงมันมีช่องทางอื่นอีกไหมเพื่อจะให้มันง่ายขึ้นนะครับบางทีอาจจะต้องให้ให้ทารักษ์มาช่วยเพราะว่าเราจริงๆสถาบันพัฒนาความชุมชนกับกรมธารักษ์ก็มี เอ็ม โอ ยู กันอยู่ เรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ที่อยู่ในที่ดินกรมธารักษ์
แล้วพี่หยุ่นในฐานะประธานโครงการตรงนี้ครับแล้วก็ดูแล ชาวบ้านอยู่สองร้อยกว่าคนเนี่ยจะมีอะไรจะฝากคุณสยามบ้าง
ครับตอนนี้ผมก็ฝากทุกหน่วยงานไว้ ว่าช่วยกลุ่มของเราด้วย
ครับครับยินดีรู้รู้รู้ว่าความเดือดร้อนของพี่น้องอยู่นะครับ